สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเล็กนะคะ และเล็กอยู่ที่หมู่บ้านรุ่งอรุณสามหางดงค่ะสำหรับบ้านที่จะพามาชมกันวันนี้นะคะ ก็เป็นบ้านสไตล์ colonial style เนาะจะเป็นแบบคลาสสิกนะคะ หลังใหญ่มากนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม ตารางเมตรนะคะ ส่วนที่ดินอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ตารางวาค่ะ มีขนาดทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ยังจะมีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านแยกอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ บริเวณแรกนะคะ เมื่อเราเข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ย เราก็จะพบกับสวนขนาดใหญ่เนาะทางฝั่งด้านขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อเสาโรมันสูงๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเสาทางฝั่งด้านประตูทางเข้าหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นทางเข้าหลักเนาะ ส่วนทางด้านหลังเล็กนะคะ ทางนี้อันนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถในร่มได้ประมาณ สองถึงสาม คันนะคะ แล้วก็ยังจะจอดรถภายในบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ได้อีกด้วยค่ะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ค่ะ อันนี้ชอบมากเลย อันนี้จะเป็นบันไดวนนะคะ ขึ้นไประเบียงชั้นสองของบ้านเนาะ นอกจากนี้ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นซุ้มนะคะ เอาไว้สำหรับนั่งเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีบ่อข้างล่างนี้ ตรงนี้เนี่ยค่ะ จริงๆเนี่ยจะทำเป็นบ่อปลาก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำแบบเด็กนะคะก็ได้ แล้วก็นอกจากนี้จะมีสะพานข้ามนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกจำลองอยู่ด้วยค่ะ น่ารักมาก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะคะสำหรับภายในตัวบ้านเนี่ยสามารถเข้าได้สองทางนะ จะเป็นทางฝั่งด้านหน้าบ้านนะคะ ทางนู้นแล้วก็จะมีทางฝั่งโรงรถฝั่งนี้ด้วยค่ะ สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าหลักของตัวบ้านนะคะ ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังจะมีประตูอีกทางด้านหนึ่งนะคะ ที่สามารถเข้าภายในตัวบ้านได้ ก็จะเป็นทางบริเวณของโรงจอดรถทางฝั่งซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนแรกนะคะที่เล็กจะแนะนำคุณผู้ชมรู้จักกันนะคะ ก็จะเป็นบริเวณของ formal dining area นะคะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบเป็นทางการนะคะสำหรับรับแขกหรือว่าสำหรับ ทำจัดงานสังสรรค์เนี่ยก็จะสามารถมานั่งรับประทานอาหารได้ที่บริเวณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะขนาดใหญ่นะคะ มีไซส์ขนาด สิบ คนนะคะ โดยเฟอร์นิเจอร์ในตัวบ้านเนี่ยการการเลือกเฟอร์นิเจอร์มาใส่ในบ้านส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบสไตล์ Baroque style นะคะ แล้วก็จะเป็น Queen Anne style นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบรู้สึกคลาสสิกนะคะ จะเป็นแบบคลาสสิกนะคะ มีสลักลายตามตัวของเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้อันนี้จะเป็นโถงตรงหน้าประตูนะคะ ซึ่งโถงตรงหน้าประตูนี่ก็จะมีการวางโต๊ะนะคะ ที่จะ ที่จะต้อนรับแขกนะคะ เวลาเข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบหรูหราเป็นพิเศษนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะ อันนี้จะเป็นบันไดวนขึ้นไปชั้นสองนะคะ ซึ่ง ตัวของบันไดแล้วก็เป็นเสาแล้วก็เป็นแบบลายภายในบ้านเนี่ยลวดลายภายในบ้านก็จะออกเป็นแนวแบบ colonial style นะคะ สวยมากแล้วก็เป็นสีขาวแบบรู้สึกแบบหรูหราเป็นพิเศษนะคะ ถัดมาค่ะฝั่งทางด้านหลังนะคะ ในโซนของ living นะคะ อันนี้จะเป็น formal living area นะคะ ซึ่งจะเป็นบริเวณรับแขกแบบแขกบ้านแขกเมือง แขกเป็นทางการ การทำธุรกิจรับแขก อันนี้ก็จะใช้เป็นบริเวณนี้ได้นะคะ ซึ่งจะวางเป็นโซฟานะคะ แล้วก็มีโต๊ะกลางไว้ตรงกลางด้วยค่ะ ติดกันนะคะทางฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูเล็กนะคะ เดินออกไปทางฝั่งสวนอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องออกกำลังกาย หรือว่าใครจะทำเป็นห้องเอกอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เป็นห้องอ่านหนังสือก็ได้ เพราะว่าห้องห้องนี้เนี่ยอยู่ติดกับตัวของห้องทำงานนะคะ ซึ่งห้องทำงานเนี่ยนอกจากนี้ก็ยังมีประตูนะคะที่ connect ไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นจะเป็นห้องดูทีวีนะคะ ก็สามารถนั่งเล่นดูทีวีอะไรอย่างนี้ได้นะคะ บริเวณนู้น เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูบริเวณครัวกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูว่าบ้านหลังนี้จะมีครัวแบบไหนตามมาค่ะ ฝั่งทางหน้าห้องครัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ซึ่งจะตรงข้ามกับบริเวณของ formal dining area นะคะ โดยทางด้านหลังเล็กเนี่ยก็จะเป็น dinette area ค่ะ จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ขนาด สี่ ที่นั่งนะคะ ซึ่งจะเข้าชุดกันนะคะ สามารถนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเรารับประทานกันแค่ภายในครอบครัวก็สามารถใช้บริเวณนี้ได้ค่ะ ถัดมาอันนี้จะเป็นบริเวณของห้องครัวนะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูกันในห้องครัวว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ จะใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ ก็จะเป็นสีแดงเข้มเนาะ มีตู้ built-in ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีตู้เก็บของด้านบน นอกจากนี้อันนี้จะเป็นตัวของ island นะคะ ที่จะเอาไว้สำหรับวางของ เอาไว้สำหรับปรุงอาหารนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะหาได้ในครัวฝรั่งนะคะ ตามบ้านต่างๆที่มีครัวฝรั่งนะคะติดกันตรงนี้นะคะ จะมีซิงค์นะคะ ที่เป็นซิงค์แบบหัวผสมนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องล้างจานนะคะ แบบ built-in ด้วยค่ะ เป็นเครื่องล้างจานอยู่ทางฝั่งด้านข้างล่างซิงค์นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว burner นะคะ ตัว plate burner อันนี้สามารถย่างได้นะคะ อันนี้เป็นตัว induction เนาะ อันนี้เล็กไม่แน่ใจอาจจะเป็นหม้อไฟแบบเป็นหม้อหม้อทอดอะค่ะ หม้อทอดน้ำมัน หม้อทอดเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังจะมีตัว built-in นะคะ ซึ่งจะเป็นเตาอบนะคะ แล้วก็จะเป็นเตาไมโครเวฟแบบ built-in ด้วยค่ะ ถัดมาฝั่งนี้จะเป็นโซนของตู้เย็นนะคะ ซึ่งโซนตู้เย็นเนี่ยก็จะใส่ตู้เย็นแบบที่ฟิตกับตัวผนัง built-in ไว้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้จะมีตู้เก็บของฝั่งทางด้านข้างนะคะ สามารถเก็บของได้อีกแบบมากมายเลย อันนี้คือแบบ เป็นแบบบานสไลด์สำเร็จรูปเนาะ หายากมากเลยนะคะที่ได้แบบนี้ โอเค ถัดมาค่ะ ติดทางฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางห้องนอน maid นะคะ เล็กขอเรียกว่าห้องนอน maid แล้วกันเนาะ จริงๆจะทำเป็นห้องนอนด้านล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าภายในห้องนอนนี้ก็ยังจะมีห้องน้ำนะคะ มีพัดลมนะคะ ห้องนี้จะไม่มีแอร์นะคะ อยู่ติดกับฝั่งโรงจอดรถเนาะ มีเตียงขนาดสามฟุต แล้วก็จะมี โต๊ะทำงานด้วยค่ะ มีห้องน้ำด้านในค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้า ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in อืม ห้อง maid ก็หรูหรานะ
หรูกว่าห้องตากล้องเยอะเลย
<laughs> ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ จากครัวไทย เอ่อ จากครัวฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูครัวไทยกันค่ะ ในส่วนของบริเวณหลังบ้านนี้นะคะ อันนี้จะกั้นเป็นแบบครัวไทยเนาะ จะมีพัดลมเพดานค่ะ เอาไว้สำหรับระบายอากาศ สำหรับครัวไทยนี่ก็จะมีหน้าต่างเยอะเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นครัวแบบลักษณะ L shape นะคะ มีหน้าต่าง มีมุ้งลวด มุ้งลวดนี่มีทั่วบ้านเลยนะคะ ก็สำหรับกันแมลงกันยุงนะคะ ก็มีเอ่อเปิดมุ้งลวดไว้ระบายอากาศได้ค่ะ ถัดมาจากตรงฝั่งตรงข้ามครัวไทย อันนี้จะเป็นตัวเอ่อโต๊ะนั่งเล่นนะคะ เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนอกบ้าน หรือว่าจะทำเป็นที่สูบบุหรี่ก็ได้นะคะ สำหรับบ้านนี้นี่เขาทำไว้สำหรับเป็นที่สูบบุหรี่ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เล็กจะพาคุณผู้ชมไปดูโซนของห้องนอนนะ ซึ่งเป็นโซนพักอาศัยของบ้านเนาะ เรามาดูกันว่าสี่ห้องนอนภายในตัวบ้านเนี่ยจะมีห้องอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นแบบไหนบ้าง ตามกันไปดูเลยค่ะ ถึงชั้นสองแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องแรกนี้นะคะ ก็อยู่ทางด้านหลังของเล็กนี่เอง ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องสำหรับซักผ้านะคะ ก็คือถ้าเป็นตามภาษาสไตล์บ้านฝรั่งเนาะ เขาก็จะมีห้องซักผ้า ในห้องนี้ก็จะวางเครื่องอบผ้านะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโต๊ะรีดผ้า แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าด้วยสำหรับเก็บเสื้อผ้านะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เล็กรู้สึกชอบมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณของเอ่อ ตัวซักล้างอะค่ะ ที่เป็นระเบียงอยู่ข้างนอกบ้านอ่ะนี่ดู อยู่บริเวณชั้นสอง มีระเบียงด้วย เอาไว้สำหรับแบบซักผ้าที่จะต้องซักมืออะค่ะ ก็สามารถซักตรงนั้นได้ค่ะ แล้วเราไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ติดกับข้างบันไดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องนอนว่าจะมีอะไรค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่สองของบ้านนะ จะใหญ่เป็นอันดับสองของบ้านนะคะ ซึ่งห้องนอนเนี้ยจะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านนะคะ จะมีเตียงนอนขนาด queen size เนาะ จะเป็นเตียงแบบสไตล์เจ้าหญิงนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่มีลูกสาวนี่ก็สามารถใช้ห้องนี้ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็เป็นตู้วางทีวี ตู้เก็บของด้วยค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งความแบบ unique อีกแบบหนึ่งเนาะเขาจะมีห้องเป็นสีๆนะคะ ที่นี่สำหรับห้องนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าห้องสีชมพูนะคะ ในห้องน้ำก็จะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย มีตู้อาบน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีซิงค์ด้วย ก็จะเป็นกระเบื้องก็จะเป็นสีชมพูผสมสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นห้องนอนถัดไปนะคะ ซึ่งติดกับห้องซักผ้านะ มาดูภายในห้องนอนกันเลยดีกว่า ห้องนี้เล็กขอใช้คำว่าเป็นห้องสีม่วงแล้วกันนะคะ ห้องนอนที่สองที่สาม ห้องนอนที่สามเนี้ยจะเป็นห้องนอนสีม่วงนะ มีเตียงขนาด king size นะคะ ตรงปลายเตียงเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ แล้วก็จะ build เป็นโต๊ะเครื่องแป้งด้วย นี่ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ อย่างที่บอกเลยห้องนี้เป็นห้องสีม่วงเนาะ กระเบื้องที่ใช้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ มีตู้กันเปียกแห้งเนาะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีพัดลม พัดลมระบายอากาศนี่ในห้องน้ำนี่มีทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนอนถัดไปนะคะ จะอยู่ทางด้านสุดฝั่งทางเดินของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนสีฟ้าค่ะ ห้องนอนนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์คล้ายๆกันเลย เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี โต๊ะทีวีเป็นเป็น built-in เป็นช่องทีวีแล้วกันค่ะอันนี้จะเป็นช่องทีวีนะคะ แล้วก็มีพัดลมเพดาน เตียงขนาด king size ค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือของตัวเตียงเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ภายในบริเวณของห้องน้ำห้องนอนนี้ก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะกระเบื้องสีฟ้า แล้วก็มีอ่างอาบน้ำเหมือนกันเลย เป็นตู้กั้นเปียกแห้งนะคะ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์ค่ะเหมือนกัน ตกแต่งเหมือนกันทุกห้องนอนห้องน้ำนะคะ ถ้าเป็นห้องห้องเล็กเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งที่ห้องนี้นะคะ มีก็จะเป็นระเบียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูระเบียง เพราะว่าคือเลยรู้สึกว่าชอบระเบียงบ้านหลังนี้นะ มันแบบมันกว้างมากเลยอะค่ะ อย่างถ้าผู้ถ้าคุณผู้ชมมองออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบโต๊ะสำหรับนั่งข้างนอกบ้านนะคะ แล้วก็มีระเบียงขนาดใหญ่อ้ออีกอย่างหนึ่งที่บ้านหลังนี้มีก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ บริเวณรอบๆตัวบ้านด้านนอกเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดทั่วทั้งบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน Master Bedroom กันเลยค่ะ ว่าภายในห้อง Master มีอะไรบ้างตามมาค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่เป็นห้องนอน master นะคะ ซึ่งภายในห้องนอน master เนี่ยจะอยู่ระหว่างห้องนอนสีม่วงและก็ห้องนอนสีฟ้าค่ะ ห้อง master เนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะคะ มีเตียงนะคะขนาดใหญ่แล้วก็มีหน้าต่างที่อยู่ทางฝั่งหน้าบ้านด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางฝั่งปลายเตียงตรงนี้จะเป็นตู้ทีวีแบบ built-in นะคะ ข้างล่างก็สามารถเก็บของได้นะคะ ฝั่งตรงหน้าห้องน้ำอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ขนาดใหญ่มากประมาณ สอง เมตรครึ่งถึง สาม เมตรได้ คิดว่าน่าจะ สาม เมตรอะค่ะ ทั้งผนังเลย อันนี้ก็จะเก็บของได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดจากตรงตู้เสื้อผ้าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำภายในห้อง master กันเลยค่ะ ว่าจะแตกต่างจากห้องน้ำธรรมดาตรงไหน ตามมาค่ะ ในส่วนของห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะ จะมีตู้อาบน้ำนะคะ ที่เป็นตู้แบบ shower เนาะ อันนี้ก็กั้นเป็นเปียกแห้งนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ข้างหลังเลย อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำแบบจากุซี่นะคะ ก็จะสามารถเปิดระบบจากุซี่ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบแช่อ่างก็อันนี้จะ เหมาะเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็น sink นะคะ เป็น his and her sink เนาะ เป็นแบบ sink แบบคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ เป็น sink แบบคู่รักนะคะ ก็สามารถใช้ sink ตรงนี้ได้ ก๊อกที่ใช้ตรงนี้ก็เป็นสไตล์ที่เข้ากับตัวบ้านนะคะ ซึ่งผสมน้ำร้อนน้ำเย็นเข้าด้วยกันได้นะคะ แล้วก็มีตัวเก็บของใต้ซิงค์เนาะสำหรับห้องนี้ใครเห็นแบบเป็นกระเบื้องสีเหลืองไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าในห้องเนี้ยเขาเป็นห้องสีเหลืองนะคะ เป็นห้องห้องนอนหลักของบ้านเนาะ ก็จะเป็นห้องสีเหลือง
ห้องสีทอง
ใช่ ห้องสีทอง สีเหลือง กระเบื้องก็ใช้สีเหลือง นอกจากนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูนะคะ ที่ไปทางฝั่งระเบียงที่เล็กได้พูดถึงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันเลยค่ะ ระเบียงคือกว้างมากค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าหน้าบ้านนะคะ สามารถมองได้จากระเบียงชั้นสองของฝั่งห้องนอน master นะคะ ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ อันนี้จะเป็นเอ่ออันนี้จะเป็นโต๊ะที่เราดูกันเมื่อกี้ผ่านทางห้องนอนสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับสี่ที่นั่งนะ เป็นโต๊ะแบบโต๊ะสนามโต๊ะ outdoor นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินจากบันไดตรงนี้นะคะ ลงไปสวนทางฝั่งหน้าบ้านกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นบันไดนะคะที่ลงมาจากทางระเบียงของทางห้องนอนชั้นสองเนาะ ก็จะมา ดูมา หยุดอยู่ที่สวนนะคะ ทางหน้าบ้าน นี่ แล้วก็สวนก็จะมีศาลานะ นั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นสระน้ำเด็กนะคะ ก็สามารถมานั่ง enjoy มานั่งใช้เ, เวลาว่างกับครอบครัวนะคะ หรือมานั่งเล่นบริเวณนี้ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเข้ามาดูบ้านนะคะ หรือว่าสนใจที่จะเข้าชมบ้านนะคะ ก็สามารถโทรหาเล็กได้นะคะ ที่เบอร์โทรนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเล็กจะทำนัดให้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบวิดีโออันนี้นะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเล็กนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แชร์วิดีโอนี้นะ ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ แล้วก็หากใครนะคะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารหรือว่าวิดีโอใหม่ๆ ที่มาจากทางช่องของ Perfect Homes นะ ก็อย่าลืมค่ะ subscribe นะคะ ช่องของทาง Perfect Home แล้วก็ เล็กหวังว่าจะได้เจอคุณผู้ชมอีกเร็วๆนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ